ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ดีแคลนไรซ์100 ล้านปอนด์ เวสต์แฮมตั้งราคาขาย 100 ล้านปอนด์สำหรับดีแคลนไรซ์ มีรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ปักป้ายราคา 100 ล้านปอนด์สำหรับดีแคลนไรซ์ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร ในพรีเมียร์ลีกไรซ์เป็นฟันเฟืองสำคัญให้กับเวสต์แฮมมาอย่างยาวนานรวมถึงเป็นขาประจำในทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของแกเร็ธ เซาธ์เกต แม้ว่าทีมขุนค้อนจะอยู่อันดับท้ายๆของตารางพรีเมียร์ลีกแต่การพูดคุยกันก็เข้มข้นขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของดีแคลนไรซ์ในถิ่นลอนดอนสเตเดียมโดยเขาถูกรายล้อมไปด้วยสโมสรในแชมเปี้ยนลีกที่สนใจในตัวเขา เดลี่เมลอ้างว่าราคาที่สูงจะทำให้ความสนใจในตัวดีแคลนไรซ์จากอาร์เซนอลลดลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่แฟนอาร์เซนอลได้รับการรายงานจากสื่อว่าเขาเป็นเป้าหมายสูงสุดของอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่ามิดฟิลด์ตัวกลางเป็นพื้นที่อันดับหนึ่งที่มิเกลอาร์เตต้าหวังที่จะเสริมความแข็งแกร่งและตอนนี้พวกเขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นเมื่อพวกเขาได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแทบจะแน่นอนแล้ว อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีก็ให้ความสนใจเช่นกันขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลต่างก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไป